เอามาแล้วก็นี่ครับตามไม่ลงตามสูตรพี่น้องฮะ
แต่ว่าเกมนี้มีการเปลี่ยนทางด้านของตัวผู้เล่นกันคุณผู้ชมนะครับ มาตินครับออกไปแล้วให้ทางด้านคิมมี่ลงแทนนั่นเองครับ
ครับ แล้วนี่ครับในในลูกซองครับตัดแล้วก็เลนล่างฮะ
เอ้ย
แล้วเมล่าส่วนในในมาหายหนึ่ง
อ้าว
เซเวียนี้ค่อนข้างที่จะก้าวร้าวแล้วเซเวียหายครับแม่
อากาซีฟจัดๆนะครับ first blood นะฮะ
ต้องบอกว่าสองเกมที่แล้วก็เป็นคู่นี้นะ เซเวีย กับอินฟินิตี้
อินฟินิตี้นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยยังพอเข้าใจได้ Sanhok นะครับบางทีอาจจะมีการทับกันเรื่องของทางด้านแบบจุดลงจุดลงนิดนึง
อ่า แต่วันนี้ไม่ฮะ
อันนี้คือเหมือนมาเอารถทั้งคู่ป่ะพี่ดิว
ถูกต้องครับผมแต่อีกฝั่งหนึ่งมีปืน
นะครับจุดตัดรถกัน <laughs> นะซาเวียกับทางด้านอินฟินิตี้นะครับเมื่อครู่นี้ก็มีการเปลี่ยนตัวด้านเมจิกเหมือนกัน
อืม
นะครับ แต่มาดูกันว่า
แม่แต่ต้องบอกว่า
ครับผม
อะไรวะ
คุณจะพูดอะไรตรงนี้
อ๋อ
คุณไม่เกริ่นให้ผมเลยอ่ะ
Sanhok กรุ๊ปบีไม่ลง
อ๋อ คุณไม่เกริ่นให้ผมเลยผมแบบช่วยไม่ได้ไง
ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นเอฟเฟกต์มาทำไมว่ามาตินไม่ลงเกมแรกนะ
อ่า
ก็คือวันนี้มาตินไม่ได้แต่ไม่ไม่ได้ลงเลย
ครับผม
เป็นไง
คือเขาน่าจะนับจากเมื่อวานว่าเอ้ยเมื่อวานเนี่ยนะครับมาตินลง
อ๋อ
นะครับในเกมสุดท้ายแล้วแบบพอมาวันนี้อ่ามาตินไม่ได้ลงนั่นเอง
วันนี้เราดูฟอร์มน้องๆนะสี่คนที่เหลือผู้ชมครับ
นะครับ ใช่ครับ
ก็ฝากเชียร์ต่อแล้วกันนะครับ
ครับสำหรับทางด้านฝั่งของแฟนๆวอลดัสนะสองวันตรงนี้นะครับถ้ามาเนี่ยยังทันอยู่
ถ้า
นะครับ นะ เพราะว่าอย่าลืมแค่เรายังมีแมตช์พิเศษอย่างตัว
ลิวิกท็อปสิบสองนะครับ
ลีวิกด้วย นะครับผม top สิบสองได้ไปเล่นครับอย่างน้อยได้เข้าไปเล่น top สิบสองผมว่ายังพอมีโอกาสในการเก็บแต้มต่ออีกนิดนึงอ่ะ
ยังได้บูทได้เบิร์ดเพิ่มแหละ
อ่า
นะครับ น้องบีม
ก็เรียกได้ว่าแน่นๆเลยครับ
หมายถึงว่า
<laughs> ของของ option
ของในเกมในเกมคนบูลลี่นะ
grenade ห้าลูกนะฮะ smoke หกลูกนั่นเอง
ผมไปบอกน้องกระทืบอุ้ย
<laughs>
วงบนครับเซเวีย
โอ้ วอลดัสคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ใน play zone เอ็ม เอส ซี ซาเวียครับ
แต่ซีครับเหมือนจะเข้าบ้าน หรือเปล่า
โอ้วงวงนี้เล่นยากเหมือนกันนะพี่ดิวเพราะว่ามันจะเป็นโซนของเหลี่ยมเขาเนาะแล้วก็มีบ้านนิดหน่อยนะครับตัวของบ้านไม่เยอะครับ
โอ้ขวาบนจะเล่นได้สบายๆอินฟินมาครับขวาบนของวงครับมาเงียบๆเลยครับ
บนขึ้นขวาไปแล้วนะ
ถูกต้องครับ
ไปโซน
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยโดดมาได้ยินเสียงเดินแล้วครับตรงนี้กระดาษชัดเจนสิบหกขออภัย
โอ้โหชิดบ้านมาครับ
ชิ โดด
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมอยู่
จังหวะจะออก ขึ้นรถแล้วน้องชาย น้องชาย
ยังไงฮะตรงนี้ น้องบีมกำลังกระดกทางด้านฝั่งของ Energy Drink อยู่
อ่ะแล้วจังหวะดกจังหวะดก
โอ้ขึ้นรถ
ควักปืน
เอารถออกเอาต่อไปโอ้โห
เรียบ ไม่ร้อยครับโอ้โหน้องบีมแต่น้องบีมลงน้องบีมลงรถมาเล่นแล้วดูเนตลูกนี้จาก เอ็ม สิบหก จะเก็บน้องบีมแต่ บีมบอกขออนุญาตยึกยักยึกยักยึกยักแล้วปาขวาไม่โดนแล้วผู้ชมแล้ววิ่งกลับโอ้โห timing ครับ
ได้ไปสามนัดนะพี่ดิวครับขาดเม็ดหนึ่งนะครับแล้วทางด้านฝั่งโทนี่ไปได้ตะวันเย่
เสี้ยววิ เฮ้ยไลฮาร์ดเจอกับทูเซกเฮ้ยโล่งๆอย่างนี้ถามจริงทูเซกจะเห็นไลฮาร์ดหรือเปล่าสามคนสามกระบอกครับหกตาหาไลฮาร์ดไม่เจอ
โอ้โห
ไลฮาร์ดโดนเฮ้ยเห็นแล้วไลฮาร์ดล็อก
เห็นแล้วได้ครับ
นี่ก็ทูเซกรถเด้งไปที
โอ้ ยเนตมา
แล้วตัวไกลเมนเดสโดนเคาะมาเป็นสีเขียวเคาะแจมผู้ชมฮะเจ็บจัดๆโอ้แปดสิบเก้าเลยผู้ชมฮะ เนตคอร์สข้ามซ้ายมายังหาได้ฮะไม่เจอมุมใกล้สุดตรงนี้ ตามตามมาโดดเช็คเฮ้ยเห็นแล้วมุมนี้นะฮะคือสโคป
แต่ว่าต้องเข้าวงทั้งคู่นะครับตรงนี้คุณผู้ชมนะครับทั้งทางด้านแปดเก้าและทางด้านเฮลสปอร์ต
โอ้ โหยังยัง รอจังหวะอยู่แล้วขึ้นสโคปตรงนี้แต่เปิดอะไรเข้ามานะฮะบอกตกเลยละกัน
ไม่ยิง โอ้โหขอร้องละ
นะฮะยังยังเหนียวอยู่แล้วดูเมนเดสกับเอเอครับทางขวามีทูสิกอีกหนึ่งคน
โอ
เราหาบอกเอาไฟไล่ไม่ถึงครับแล้วโดนเนตสวนไปตรงนี้เรียบร้อยก็โอ้อย่าตายครับตายยากตายเย็นสมชื่อตายทรมาน
้ย โอ้โห โอ้แต่ว่าใช้เวลากันนานมากก็คือพี่แกเห็นหลายรอบแล้วพี่แกไม่ยอมเปิดโจทย์ครับแล้วดูฮะแจ๊สเปอร์ไปได้ด้านฝั่งของชเวฟจากแวมไพร์มาโซนเก็บด้านแจ๊สเปอร์ออกเกมไปเลยครับแวมไพร์กับด้านเอฟซีปะทะกัน
ไม่ละ แม่ เออจังหวะ ไหลบายมาของเมนเดสขับลอยมาชอปเปอร์ตอนออกชอปเปอร์ปาดหนึ่งชอปเปอร์โดนเทคือชอปเปอร์ไม่ไหวเฮ่สองกระบอกครับ
แม่มีเมนเด็กหันไปสวนเก็บทางด้านชอปเปอร์ไปแล้วโดนขวากดมายังไงดีตรงนี้ทางด้านฝั่งไดฮาร์ดก็โดนซับตายไปก่อนจากด้านเมนเด็กนั่นเองครับ
โอ้แล้วแต่ที่ไปก่อนเลยคุณผู้ชมฮะคือทางฝั่งของตัวชาร์เปอร์นั่นเอง หมุนไม่เจอ อี ทู ไน ผู้ชมฮะ
โอ้โหรวมถึงอินฟินรับด้วยพี่ดิวนะครับผมนะรับคู่ครับ
<coughs> แล้วทูเสกไปบทชอปเปอร์ครับจังหวะสามเมื่อสักครู่นี้แล้วขึ้นสโคปมาจาก ไอ จี ครับด้านขวาด้านหน้าแล้ว โอ้โหกำลังยิงจนพระตาจะบอด
เห็นพอดี โอ้โหภาพตัดมาตรงนี้แต่ทางด้านเฟสแคนก็รับอยู่ครับด่านด่านลอย
แล้วชิว ชิวแล้วชิวสุดท้ายเฟิร์สเฟิร์สขับรถมา เอ็ม อาร์ ไฟขึ้นสโคป ซัด หายหนึ่งครับเป็น เค โอ จี เวบอดทีม
โอ้โห
<laughs> มาสโมกเลยผู้ชม
ด่านลอยซัดกันเองตรงนี้คุณผู้ชมครับชิว เค โอ จี และเฟสแคนเนี่ยรับสุดนะและเรียบร้อยไปก็ชิวตรงนี้เหลือไกลๆคนเดียวเท่านั้นคือเอ็กวินครับพี่ดิว
โอ้โหจริงๆ เค โอ จี เนี่ยเอลมัดเองก็ติดด่านนะถ้าเรื่องขออนุญาตจับด้วยแล้วกัน
โอ้โห
ไปจั่วเพื่อนเจอตัดมาเอวินบอกอะไรวะเนี่ย โอ้โหครับผมใช่ครับมาสี่จ่ายหมดอีกมุมหนึ่งครับ เค โอ จี จบสิบห้ามีสองคิว แล้วโทนี่เคล่างวิสล็อกซี
นัดเดียว่นัดเดียว
เจ
ได้เปล่า
อย่างเหนียวอยู
โทนี่
่
โอ้โห
แต่มีล่าบูดวงครับไม่ให้ไปน็อกวงเรียบร้อยแล้วตัดภาพมาคิมมี่ครับเราวิสล็อกซี่ได้ มุมหนึ่งครับอู้ เมจิกจะเต็มแล้วเต็มหมดไปหนึ่งสเปรย์มาหาไม่เจอครับแม่โอ้โหเมสสิบใต้หนึ่งอ่าเอสสิบต่างสมองขอร้องครับน้องขวามือครับผม
แม่อยู่นอกวงหาไม่เจอก็เมจิกเหลือจะเชื่อครับแล้วดูเบวี่กระโดดมาให้เห็นด้านฝั่งเฮดดี้เห็นบอลดีและตรงนี้บอลแบนขับรถชิดมา
โอ้โห แล้วบอลแมนลงมาหมุนซ้าย
เอาดูแบนมาเล่นไม่มีเกมเล่นเลยเลยครับ
บอลแมนสดจะนอนเล่นหลังสโมกยังยังยึกยักยักเฮดดี้ยกโยกครับโยกเฮดดี้
โอ้ โยกเก่งจริงๆ
ยังโยกอยู่แล้วเนตเข้าสโมกครับเนตลูกนี้ เนตลูกนี้
เรียบร้อยครับโดนของบอลแมนก่อนฮะโอ้โหเหลือจะเชื่อครับเมจิกสปอร์ตจบสิบสี่ไปหนึ่งอีลิมคุณผู้ชม
โอ้ โห ช็อตเอ็กโซซีฟผู้ชมฮะ ยืนยิงอยู่ครึ่งวันนะเนตโถมใส่จากคิงดอมครับเน้นๆจากกรุงโซลประเทศเกาหลีแล้วมันนังหี
โอ้โห
แล้วตัวโอ้โหเทรดหนึ่งหนึ่งพอดีก็คิงดอม
ยังดีครับได้คืนมาอยู่ครับ
แต่ซีโฟจะเด็ดคือแล้วดูซีเดียจุกไปอยู่โอ้ยมุมข้างตัวนี้เคกำเดินมาแล้วไรแคน
ไปแล้ว
ปั๊ม
โอ้ยไม่โดน
เช็ดบางครับลูกเอ้ยยังไม่ป่าแล้ว ปีรถหลังด้านนี้สเปตามาชิวเอ็กวินรอดเฉยอะไรวะน้า
แหมอาศัยจังหวะเขากำลังไฟกันกับเอ็กวินครับจากชิว
แล้วดูเนี่ยจากลายแคนอีกลูกหนึ่งต่อให้ดีเจมาชุบเสร็จแล้วตั้ม หลดไปได้แล้วซีเนียร์กับซีโฟ มุมกดดันจริงๆครับทางฝั่งตัวลูเซียสโทนี่เค
แล้วเต็มเข้าด้านหลังด้วยครับพี่ดิวนะครับมาแล้วก็เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ชิดหลังรูเซียสปอร์ตมา
ดูเราดู แล้วลงหลุมลงแหล่งคิงดอมลงโลกเมื่อกี้แวบๆต้นไม้
อุ้ยแล้วเห็นแล้วครับ เห็นแล้ว
เรียบร้อยหัวขาดครับคิงดอม
นี่ไง แม่จะหันไปรับหลังเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ครับเฟสแคนมุมนี้ยังไม่เคลียร์ไม่มี smoke ปิดครับ
ทูเซกครับได้ทางฝั่งตัว เอ็น ซีทู
แหม
ครับผู้ชมฮะแล้วเนตไล่มาโทนี่เคเอซี่ครับเป็นเอวีเกมไปชิวจบเหมือนกันในบางเกิด อี คิว ก็เป็นเน็ตน็อกซีเนียได้ มีในบางมีมาแล้วขึ้นสโคปลากมาไกลๆคมๆติดเนินเขาครับ
จิมมี่ครับได้มามี่ไปครับ อี คิว ได้ซีเนียและเรียบร้อยเลยลูเซียจบ
อ้าว
สิบสอง ไม่มีสักคิวไอเจเจส่ปอร์ตไปได้ด้านทูเซครับจากด้านไปเข้ามาและทูซอฟแวมไพร์โดนทางด้านออนเซนจากเต็มน็อกดาวน์ไปเช่นเดียวกันครับ
แม โอ้ค่อนข้างที่จะลำบากทางฝั่งตัวดูดูเดินเข้ามาเล่นต่อ
โอ
ขอ้ข้ามใส่ครับแม่ไรแค่นครับได้ออนเซนไปหนึ่งผู้มุมไกลแล้วลากตามมอแมนหลังโผล่แล้วรถชนครับเมื่อกี้ขับอะไรกันผ่านพื้นเหรออยู่แต่เลนบอก
ย เฮ้ย โอ้โห แม่ขึ้นรถยิงเลยตรงนี้นะบอกพี่โรเลสแล้วจั่วเข้าควันไป
แล้ว จวดเฮ้ยแล้วได้อีกหนึ่ง
โดนเบวี่เฮดช็อตเข้าไปโอ้โห
มุมล่างสายมีมอแมนนอนอยู่หลังบักกี้ฟอรี่เคไม่เจอครับ
มองไม่เห็น
ฟอรี่เคน้องชายสายมือ
โอ้โหตาจะบอด
แล้วรอจังหวะแล้วรอจังหวะจะซ้ำตัวไกลก่อนสามบีไม่ได้ ไม่เช็คสายเดินข้ามไปอีกวีพายครับ
โอ้โห
โอ้โหบ้าไปแล้วนี้เกมนี้มันบ้าเหลือเกิน
โอ้ตาจะบอดตรงนี้
จะเอายังจวดสโมกครับจวดทุกอย่างที่ไม่ใช่คน แล้วสุดท้ายเอ็มไฟไปเจอมอร์แมนผู้ชมครับแม
แม่่นึกว่าจะเนียนะฮะแต่แม้แต่จบสิบเอ็ดไปได้หกคิวเยอะอยู่ครับแล้วไหลเข้ามาต่อแวมไพร์สปอร์ตตรงนี้เหลือแค่ด้านสโตนครับ
โอ้แล้วเนตไล่ แล้ววิ่งมาเหยียบไฟเลยละกันครับ
ยังนะหลบอยู่นะแม่แต่สโตนในความที่โดนยิงลูกบอลเข้าไปแล้วเพื่อแจ้งเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ แอมไฟเกมนี้บ้าครับบ้าคุณโคตรผู้ชม
โอ้โห แต่เฟสแกนตอนนี้พี่ดิวสิบสองคิวไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยแล้วไฟไล่อีกกูรักเลงเหลือเกินเกมนี้ครับอะไรกันเอาเนี่ยดูมุมนี้หลังก็หนิน โอเคมุมใกล้เอาตัวไกลกับเบต้าเซนเซไปหวานหนึ่งอยากไม่เช็คหินใกล้แล้วโดนเคาะมุมไกลมาหลบก่อนก็ได้ครับ
เฟสแคนเกมนี้คุณผู้ชมครับ aggressive จัดๆครับการเล่นครับค่อนข้างดุดันเลยทีเดียว
แล้วแล้วขาโผล่หนึ่ง
ดูโอ้โห
บรรจงเคาะขาครับ
เกมนี้
แล้วยิงรถโชยหนึ่งแม็กจากไลแคนไม่แตกครับรถแข่งแล้วกัน
โอ้โหพี่แค่เจอไงพี่แค่ใส่หมดเลยเกมนี้คุณผู้ชมครับเฟสแคนครับ
แล้วดู สายมือนี่ยังไม่เคลียร์นะแต่ไอซีครับเก็บสบอลเกมไป จบอันดับเก้าครับมีสองคิว
ผมว่าเขาไม่รู้ว่าซ้ายมือมีคนด้วยพี่ดิวเพราะว่าเมื่อกี้ไฟเช็คไปแล้วไม่เจอไง
ติดหน้าเนินไง ไปน็อกได้เหมือนกันมาเอ้า นี่บอกเอ้ากูรอดเหรอเนี่ย
รอดเฉยเลยนะตรงนี้นะ
อ้าวแล้วขวาเปิดมาอาร์มจวนละแค่น็อกหนึ่งครับ
โอ้ เอาแล้วครับเฟสแคนเปิดมุมด้านข้างโล่งนะครับแต่ว่าอินฟินตรงนี้โดนไดไฟมาโอ้โห
มุม แล้ว มาอู้จังหวะไดบายมา โลแกนลงรถมากิวี่เจ็บจัดน้ำปาดหนึ่งปาดสองหายเลยครับเนี่ย
แม่วอลดันเกมนี้หรือจะมาคุณผู้ชมครับ เอสโอเก็บในด้านฝั่งของอินฟิตี้นี่ไง
ดอกเนตลงหลุม บางเกิดอาร์มยังเหนียวอยู่อีกลูกหนึ่งครับจากวินทอเรสที่หลัง เนินแล้วจังหวะโอ้โหเขาลุกพอดีลงโลกอย่างนี้วินเรส ต้องชมจังหวะการเล่นของอาร์มมาเกิดเมื่อกี้ รู้ว่าปาเนี่ยใช่ไหมวิ่งหลบเลยแล้ววิ่งกลับ timing ครับไม่มีจังหวะควักปืนกลับแล้วดู
วิ่งหลบเลยครับ โอ้
เข้ามาจองพื้นที่กลางวงแล้วเจอซอฟซี่เคาะเคาะเคาะแต่นัดตินเรียบร้อยครับบรรจงและวอลได้ขับรถวนโชว์ไปหนึ่งรอบจบฮะนี่
แม่ สองรอบแล้วตอนนี้ฮะกิวี่โอ้โห
โอ้โหยาฮู
แหมวนรถเก่งจริงนะครับแต่ว่าเกมนี้วอลดัสคุณผู้ชมครับยังอยู่ครบสี่คนครับ
แล้วแต่ทีจะเอาดัดมานี่ครับตอนนี้เคยอมไปน้องทาง
แหม
อาร์ เอ็น เจ ได้
และดูดอกวงยิงมาจากเอเด
บางเกิกอีกแล้วก็คู่เดิม
โอ้
อีคิว
ย
กับไลเคนครับแล้วไม่เก็บสักทีจนครับทางฝั่งตัวบางเกิกสองตรงนั้นนะครับเวสแคนหายหนึ่งเลยครับผู้ชมฮะ
โอ้เป็นคิวของ อี คิว นะฮะจากบางเกิดสปอร์ตได้ไปพี่เดียวนะครับแล้วเมกามาจากสปอร์ตครับไปได้ทางด้านแฟลตจากซาเวียมาครับ
เหลือแต่ อี คิว เก็บไปแล้วคิมมี่บูดตายไปน็อกวงตรงนี้ฮะ แม่ตอนนี้เคได้ เอ็น จี มาแล้วเคาะซ้ายมานัดตินครับไปเก็บไปออกเกมเหมือนกัน แขนเคาะใส่โอรัสไม่เลิกครับ
ตอนนี้ที่เรียกได้ว่าน่าจะรู้ตำแหน่งแน่ๆแล้วครับวอลดัสอีสปอร์ต
แล้วบรรจงบรรจงเคาะ
แล้วลากไป เอ็ม อาร์ ไฟ โอ้ยังหาผมไม่เจอกันแต่ขวายังไม่เคลียร์เหมือนกันก็ยังปิดบังเกิดไม่ได้นั่นเองครับ
เก็บอาร์มไม่ลงทั้งที่อาร์มนี่เอาเพื่อนไปแล้วหนึ่งชมฮะ
แล้วเจอแล้ว
เรียบร้อยวินทอเลยเก็บอาร์มออกเกมครับแทบจะยิงเกาะไปด้วย
เอาแล้วครับตรงนี้คุณผู้ชมครับสามทีมสุดท้ายครับซาเวียในบ้านครับ
เฮ้ยแล้วซุ่มอย่างนี้หายหนึ่ง
แล้วโอ้โหมุมสวย แม่เอเวอร์ไฟครับไปจั่ว headshot ใส่ด้านฝ่ายครับจากซาเวียมาครับแต่มุมขวาเปิดเมื่อกี้ต้องหลบก่อนก็โดน เอส โอ เอ็กซ์ ค้ำไว้นั่นเองครับวอลไดสปอร์ตก็ยังอยู่สามเหมือนกันคุณผู้ชมนะครับ
แล้วนี่เทโต้ได้เอ็นไปอีกหนึ่งครับแม่จังหวะจะไปแง้มเทโต้จัดให้หนึ่งชุดหายเลยแล้วไปแยกเล่นครับตัวเองโดนนะตอนนี้แล้วดูแบกครับจะสู้เพกกดผิดปุ่มให้ผมแล้วเอาจริงผมดูแล้วนะฮะ
แบกนะ โอ้นะแบกแค่นี้คานเข้ามาก็ได้
ใช่
นะครับ
แล้วที่ว่าใหม่คือปุ่มผมปุ่มชุบกับปุ่มแบกใกล้กันผมแบกเพื่อนไม่พักเลย
กดผิดนะ
ผมเล่นกับวอลลิกผมแบกประจำอ่ะกดผิดครับผม
กดผิดกดผิดอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ เอส โอ เอ็กซ์ โดนเก็บจากเกมไปแล้วพี่ดิวครับเหลือสองคนครับ
แล้ววงทาบแม่วงทาบตรงกลางระหว่างทางฝั่งตัว เฟสแคนกับทางตัวของเซเวียครับผู้ชมฮะ
ผมมองว่าบ้านซาเวียยังเล่นได้ไหมพี่ดิวนะ
ขอบขอบเลย
ขอบรั้ว นะฮะ
แล้วเอา hitbox ติ้ด
โอ โอ้ลากยันล้อรถ
แล้วดุครับ แล้วดุจริงๆครับเฟสแคนบ้าครับเกมนี้โคตรบ้า
สิบหกคิวเข้าไปแล้วพี่ดิวครับ
ทีนี้ยิงบทพี่แซงนะ
อุ้ย ตอนนี้สถิติสูงสุดคือสิบเก้านะพี่ดิวถ้าเฟสแคนเก็บหมดโอ้
เออเออ แบบโห เอาละครับพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะครับไม่ได้ยินเลยครับไม่ไม่ชัดเลยครับ
กำลังพูดเลย แม่
ขับ
กำลังบอกว่าถ้าเก็บหมดนี่คือจะเป็นสถิติใหม่ครับ
ขับไปเพื่อเมื่อกี้บอกหัวแตกนะเมื่อกี้นะ
เอาดูคานมาคานมาหาหาข่าวหน่อย
อ่าแล้ว นี่ วินอเลสวินนอเลสวินนอเลสยางครับแฟด
โอ้ผมว่าไม่ใช่แค่ขอบแล้วผมว่าในบ้านก็ยังท่าปงครับพี่ดิว
พูดเหรอ หน้าต่างเลยนะหน้าต่างสยองขวัญ
โอ
หน้าต่างออนเวย์แล้วขึ้นรถครับ
้
แล้วรอคอ hitbox ติดอีกแล้วครับติดรถ
โอ้ติดรถ
เทปโต้ได้หนึ่งเป็นโทนี่เค
แล้วลากตัวมามุมนี้จากกิวี่ครับกดใส่ในด้านบนนั้นติดไปยังปิดไม่ลง
ยังยังไม่ได้ กุลแฟดเดนล็อกแล้วสเปย์หายหนึ่งครับกิวี่จัดให้
ช็อตนี้สวยจัดจัด
แล้วจังหวะนี้ต้องขับรถไปเซตครับด้านต้นไม้ด้านหน้าเซตน้องชายสวยแล้วพี่นอนแต่จังหวะนอนเจ็บ
โอ้โหนัตติดเหลือหนึ่งยังออกไปยิงในด้านล็อบบี้
จวง นี่ครับกิวี่ double knock ใส่ อ้าวแล้วไปมาครับเฟสแคน reset หมดเลยครับ
โอ้โห
โอ้งูกินหาง
แล้วดูครับในด้านล็อบบี้ไปโดนรถระเบิดน็อกดาวน์ไปด้วยเหมือนกันอุตส่าห์ขับรถเข้าวงกันไปเลย
แล้วนี่โทนี่เคจั่วข้ามวิกฤตเลยครับ
โอ้โห
ไปช่วยเฟสแคนครับวอดัส
แม่จังหวะเฟสแคนกำลังโดนน็อกรัวๆแบบนี้ครับ แล้วดูครับตรงนี้
เราวิ่งตามมาเทโตสโมกสามลูกก็ปิดซ้ายจังหวะล้างรถทึบ
ยังไงอะกิวีกิวีแกเนียนอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวได้ โยม แล้วเห็น
เฮ้ยโดนที่โดด
เห็นเห็นแล้ว
โดนที่โดดแจ็ค อ่า
แม่เอวี่บอกนี่ขอยับ
เนียนนะเนียนนะ
นี่เป็น
เนี่ยค่อยๆขยับไป
นี่ก็เป็นต้นข้าวสาลีตรงนี้อยู่กิวี่
โอ้โห
แล้วจั่วอ้าโทนี่เคเห็นชัดเจนรอจังหวะแล้ววง ต้นไม้เดียวเสียวสะมีเนตสักลูกไหม
โอ้โหถ้าสักลูกนี่ผมบอกเลยหายสาม
แล้วโทนี่เคมีเนตไงคุณโทนี่เคนอนก่อนแล้วดูสโมกด้านหน้าวิทอเรสวิ่งนำอีกแล้วเนี่ยข้ามมากิวี่ได้หนึ่งแล้วเนี่ยจากเพชรแคนไม่ถึงครับแพ้ขาดนิดเดียว นี่เคง้างอยู่แล้วกิวี่ได้ทางฝั่งแฟดออกมาแล้วหนึ่งคนครับแล้วดูเป็นมาไฟเดินใส่ย่องย่องย่อย่อมาแล้วขวาลูกซองมุมนี้ลูกซองโอ้โหหมดปีกับเทโต้แต่เป็นกิวี่ยิงฟรีกิวี่ลากขาดไม่พอครับเอาแล้ววิกฤต
โอ้ ไปโดนกิวี่เก็บสองไปดูจังหวะวิ่งจะไปเอาทางด้านของซาเวียและทางด้านของวอร์ดันครับลากฟรีๆมาแล้วเทสโต้ไปเก็บตัวหน้าได้ครับ
แล้วกิ วี่กิวี่หลัง airdrop ลูกนี้วีด
ปุ้ม
ตั้มไม่ถึงครับ
ลูกแรกไม่เป็นไรลูกต่อไปตามย้ำตามย้ำ
ไม่ถึง
โอ้
เอา airdrop airdrop โยก
ไอ้ดับโยกนะย้ำอีกทีโอ้
โยกอีกทีหนึ่ง
ลูกสุดท้ายยังไง
โยกอีกทีหนึ่งโอ้สาม้โยกคุณผู้ชมฮะ
นี่ไงโอ
ตั้มโอ้อ่ะครับตอนนี้หนึ่งหนึ่งครับกิวี่การนาตินพอได้แล้วกิวี่โยกขวาโว้ย
เยอะจริงๆยังไม่หมด โอ้แกเก็บรัวๆครับ
โอ้ยโอ้ปาปาไม่พักครับ ลูกสูตรลูกสูตร
แม่เด้งไม่พักเลยตรงนี้
คุณว่าใครผมให้คุณเลือกเลย
โอ้กิวี่อยู่แล้ว
พอนัตตินสู้เขาไว้น้องชาย
ว่า
เดี๋ยวไปซ่อมโทรศัพท์ที่ร้านน้องรักเราดูกิวี่กับนัตตินครับแชมป์แรกของวารัสจะมาหรือเปล่าแล้ววงบีบนัตติน เรียบร้อย
เรียบร้อย
วอลดัตอีสปอร์ต
วอลดัสอีสปอร์ต โอ้ มาแล้วนะครับต้องบอกว่ากิวี่แก solo play จริงๆพี่เดียว
โอ้กิวี่จัดให้ครับโอ้โห โอ้สวัสดีแคมป์แตก
แม่
นะฮะ
เด็ดคิวคุณผู้ชมครับจากทางด้านฝั่งวอลดัสปอร์ตครับผมและเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นทางด้านกิวี่ที่ทำสวยจริงๆคุณผู้ชมนะฮะจังหวะวิ่งทำของเฟรสแคนครับจะไปเอาทางด้านฝั่งของอินฟิตี้เอ้ยขอไปจะไปเอาทางด้านของซาเวีย
ครับผม
นะครับแล้วขวาเปิดโล่งไงแกไม่มีสมง smoke ปูไว้เลย
ครับผม
นะครับกิวี่ก็จั่วไปสองพี่เดียว โอ้โหแล้วจังหวะวิ่งตัวหน้าสุดของเฟรสแคนคือวินเทอร์เรสครับไปโดนลูกซองฮะ
จับเรียบร้อยครับ คือเมื่อกี้หลุดเดียวนะ
เรียบร้อยเลย
ดับซ่าครับตั้มตั้มตั้มแล้วหายหมด
นี่ครับผมนะวอลดัสคุณผู้ชมครับ winner winner chicken dinner ครับมาแล้วครับผมเสาร์อาทิตย์ของเขานะครับ
มาแล้วฮะ